เจอสมการติดตัวแปรทั้งสองข้าง อย่าทำแบบนี้ โจทย์ต้องการหาค่า x ของ x กำลังสองเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ครั้งแรกที่พี่ทำคือพี่เอา x ด้านขวาไปตัด x ฝั่งซ้าย ตัดกันเลย และพี่ก็ตอบเลยว่า x เป็นสอง แต่พอพี่ไปเช็คเฉลยปรากฏว่าผิด เพราะคำตอบพี่ไม่ครบ ที่ถูกคือแบบนี้ โจทย์เป็น x กำลังสองเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ที่ถูกคือเราจะต้องย้าย สอง เอ็กซ์ ไปลบ น้องจะได้เป็น x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์และหลังจากนั้นคือเราทำการดึงตัวร่วมระหว่าง x กับ x กำลังสองใครน้อยกว่ากันก็ต้องเป็น x น้องก็ต้องดึง x ออกมา อย่างนี้นะ และไอตัวแรกมันเป็น x กำลังสองพอเราดึง x ออกมามันจะเหลือ x เดียว และไอด้านหลังเป็น สอง เอ็กซ์ ถ้าน้องดึง x มามันจะเหลือเลขสอง เสร็จแล้วน้องก็จับแต่ละก้อน น้องก็จับแต่ละก้อนเท่ากับเลขศูนย์เพื่อหาค่า x ออกมาตัวแรกตรงๆเลย x ได้ศูนย์ และตัวถัดไปคือ x ลบสองเท่ากับศูนย์น้องก็เขียนเทียบเลยว่า x ลบสองเท่ากับศูนย์แสดงว่าย้ายลบสองไปเป็นบวกสอง x ของน้องก็ตอบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคำตอบที่ครบเราจะตอบศูนย์กับใครนะศูนย์กับสอง นั่นเอง เรื่องนี้สอนพี่ว่าถ้าพี่เจอสมการที่มันติดตัวแปรทั้งสองข้างห้ามตัดตัวแปรทั้งสองข้างไม่งั้นผิดทันที